จะวัยทองแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเรื่องนอนหลับอ่ะแบบหลับยากคือหลับยากแล้วถ้าตื่นอ่ะตื่นแล้วก็จะไม่หลับ เออแต่ถ้านอนอันเนี้ยนอนอีอันเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ยคือมันหลับแบบสบายอ่ะแล้วมันหลับแบบยาวทีเดียวจบอ่ะไม่ต้องมาตื่นเออปัญหานี้พี่มันก็หายไป ก็ประมาณสักสองปี ก็เป็นที่นอนสปริงรองโฟมตอนซื้อมาก็คิดว่ามันดีเพราะว่าเปลี่ยนบ่อยมากที่นอนก็นอนไปก็ไม่ได้แบบประทับใจปวดหลังแล้วก็ทรุดเร็ว ก็ประมาณสักสามหมื่นขึ้นนะคะจำราคาไม่ไม่ไม่ได้ค่ะ โอ้โหแตกต่างกันมากเลย <laughs> คือ ไม่ปวดหลังอันดับแรกเลยเพราะว่าเรามีปัญหาแล้วก็นอนหลับสบายไม่ต้องตื่นระหว่างระหว่างกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยนอนหลับยาวเลย เขาก็บอกว่านอนนอนดีกว่าที่นอนที่เคยใช้ใช้มาก่อนก่อนหน้า ก็ก็ไม่มีอาการปวดหลังไม่มีแบบ ไม่มีแบบที่นอนทรุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือดีเลย โอเคเลยค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ <laughs> ตลอดไป <laughs> ก็ลองมา เลือกยางพาราดูก็ตอบโจทย์ค่ะเรื่องการปวดหลังหลับสบาย ค่ะ